ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับหลัง จากรัฐบาลไทยออกนะครับเนาะเซียนนาดีกสิมา หาตัวเลขแนวทางนะครับให้พี่น้องเฮานะครับ สูตร เลขล็อกในตารางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรบนนะครับ สูตรบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือสูตรบนนะครับเซียนนาดีเขียนไว้แล้วเนาะ สูตรล่างนะครับ ครับรัฐบาลไทยออกนะครับสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ล่างออกหกศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเสียดายลงให้พี่ให้น้องเฮาอยู่นะครับ เลขในตารางของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขานะครับ แต่บ่ได้ลงให้พี่น้องเฮานะครับ เข้าทั้งสูตรบนสูตรล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขาเก้าศูนย์ตรงๆนะครับเลขล็อกในตารางมีทั้งสองสูตรนะครับเนาะ ครับนี่คือสูตรบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรบนนะครับ สูตรล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าล่าง ครับ ล่างบ่เขานะครับเนาะมาเข้าสูตรบนเก้าศูนย์นะครับ แต่เลขเว้นนะครับอยู่ในนี้มีเก้ามีศูนย์ มีศูนย์มีสามมีหนึ่งมีหกนะครับ แต่ไปลงในกลุ่มให้พี่น้องเข้าสองเก้าเก้าสอง หกศูนย์ศูนย์หกเอ่อสองเก้าเก้าสองสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับประธานอภัยพี่น้องครับ เพราะว่าเลขมันอันนะครับเนาะเก้าศูนย์นะครับเลขอันนะครับ ซื้อไม่ได้นะครับ ว่าจะบ่ได้จับคู่ให้พี่น้องเฮา ครับ <coughs> รอบนี้นะครับเนาะก็เลยมาลงให้พี่น้องเฮานะครับ กับรัฐบาลไทย ครับเซียนนาดีสิมาหาสูตรเลขวิ่งนะครับสูตรนี้ บ่ว่าจะเปลี่ยนทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้องซี่ สูตรเลขวิ่งสูตรนี้นะครับ แม่นเด้อพี่น้องซี่ เอาเบิ่งอันนี้สักก่อนนะครับเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาลุ้นหวยลาวพัฒนาไปพร้อมกันเนาะครับเนาะเซียนนาดีกับคำนวณหวยรัฐบาลไทยไปพร้อมนะครับ
ที่จำนวนของสถานส่งของสถานยา
ครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับเด้อ
ฝ่ายพนักงานทุกได้รางวัลจังหวัด
วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด
ที่ตำแหน่งหลักร้อย
เอามาหาสูตรเลขวิ่งก่อนพี่น้อง เอฟ ซี
การ ผู้ตางหน้าจากศูนย์การแนวลาวสร้างชาติ
สูตรเลขวิ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเอาควันเสียงเด็ก รุ่นหวยลาวลงก่อน ครับเอาเลขสามตัวท้ายบนนะครับมาตั้งพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวท้ายบนมาตั้งนะครับ วิธีคิดนะครับเนาะ มีหกมีเก้ามีศูนย์นะครับเพราะว่ารัฐบาลไทยออก
เลขรางวัลต่อจากนี้ที่หมายเลขหนึ่งของคณะกรรมการ
อ่า
ได้ออกมาประจำหลัก
ออกสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์
พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์
ครับเลขล่างออกหกศูนย์นะครับเนาะเอาเซียนนาดีสิมาพาพี่น้องเข้า
เจ้าหน้าที่จะ
มาหาเลขวิ่งนะครับรัฐบาลไทย
จะสามารถ
ครับสูตรในตารางครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเด่นเจ็ดนะครับเนาะ พอมีเจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็จับคู่ไว้นะครับก็มีเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดแล้วก็เลขสามตัวก็สี่เจ็ดศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ผู้ตางหน้า
ส่วนเลขล่างสี่สี่ห้าเจ็ดหกศูนย์นะครับ
หมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หนึ่ง
เอาหาตัวเด่นได้แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรเลขวิ่งนะครับมาเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวเซียนนาดีสิบอกวิธีคิดครับเนาะง่ายๆสูตรนี่ง่ายที่สุดแต่ว่าแม่นพี่น้อง เอฟ ซี
ขอขอบใจนำคณะ
เอารุ่นหวยลาวไปนำ ครับเอาหกเก้าศูนย์มาตั้งนะครับสามตัวท้ายบนนะครับรัฐบาลไทยแล้วก็เอา หกศูนย์เลขล่างมาตั้งไว้ตรงกันกับเลขหกเลขเก้า
ครั้งที่หก
หกบวกหกเท่ากับหกพี่น้อง เอฟ ซี
ได้แก่หมายเลข
บัดนี้เฮามาบวกหกบวกศูนย์เท่ากับหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซีเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเอาลงมา
สอง ก่อน
หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะครับ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ
ครับบัดนี้เฮาก็มาบวก
เลขรางวัลในเจ้าหน่วยบาท
สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง
อยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น
เก้าบวกหกเท่ากับห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก เอาเท่ากับหก นับเพิ่มแต้มอีกหนึ่งแต้มคือเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี
ให้เป็นเรียบร้อย
เอามาฟังเบิ่ง
เลขรางวัล
หวยลาวพัฒนาก่อนพี่น้อง เอฟ ซี
ร้อยบาทเพื่อสนับสนุนการออก
จังค่อยที่วงกลมตัวเน้นให้พี่น้องเฮา เอาเข่าเด้อ วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งลาวพัฒนามื้อนี้งวดประจำวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ขอให้เข้า
ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ประธานรับทราบ
เอา
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา
พี่น้อง
ประจำงวดที่ห้าสิบห้า ออกข้างวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาปีสองพันสิบสี่ รางวัลเลขหกโตเลขที่ออกได้แก่ หมายเล
เอาฟังไปน้ำกันสักก่อนพี่น้อง
ข
เอฟ ซี
สี่แปดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
สี่แปดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เลขห้าตัวได้แก่หมายเลขแปดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แปดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด เลขสามตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เอาให้พี่น้องเอฟซีเฮาตัวใดเนาะบัดนี้เบิ่งก่อน
เลขสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ด ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นเรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัล
เอา
สลากพัฒนา
เซียนดีให้ตัวใดเนาะบัดนี้แอดให้ตัวใด
สี่สิบห้า
วิ่งรูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งอ๋อเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง เอฟ ซี
ขอเชิญ
ครับเขาตะเลขวิ่ง
พนักงานออกเลขรางวัลได้ออก
เอามาฟังกันต่อนะครับรัฐบาลไทยครับพี่น้อง เอฟ ซี รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ครับสูตรบนนะครับวิ่งเจ็ดนะครับเนาะ ตัวนี้มาชนนะครับเอานี่คือหาตัวเด่นนะครับ เด่นนะครับ เด่นที่เจ็ดนะครับเนาะ ครับเด่นที่เจ็ดนะครับรัฐบาลไทยนะครับ ก็เป็นบนเป็นล่างคือเก่าแหละพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าบางที่ อ้าวเซียนนาดีมาให้เลขท่วมหวยออก <laughs> เอาเลขลาวพัฒนาออกแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเซียนนาดีมาพึ่งมาให้พร้อมกันเนาะครับกับล่อผลหวยลาวออก มาเข่านะครับสูตรบนนะครับ แปดเจ็ดจับคู่โอ้ยน่าสิมาเข่าเลขเอาเลขลาว รัฐบาลไทยก็สิบ่ออกอยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี เด่นที่เจ็ดนะครับ <coughs> ส่วนเลขล่างนะครับเนาะ เลขล่างนะครับ ครับอยู่นี่ก็มี มีหนึ่งมีห้ามีหกมีเจ็ดนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี สูตร สูตรล่างนะครับมีห้ามีหกมีเจ็ดคือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรล่างมีห้ามีหกมีเจ็ด มีหนึ่งนะครับ มาเข้าสูตรล่างนะครับหาเจ็ด เอาแปลว่าเส้นอดีสิจับคุยพี่น้องเข้าบนล่างนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับบนนะครับ บนวิ่ง เจ็ดตัวเดียวนะครับ ล่างนะครับ ล่างสิบ่มาเจ็ดบ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี มีหามีเจ็ดนะครับ เอาล่างวิ่งห้านะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาจับคู่นะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี บนนะครับ ศูนย์ เจ็ด ครับจับคู่บนศูนย์ เจ็ดนะครับเอามาจากไซส์ศูนย์ เจ็ดนะครับเนาะคือเลขในตารางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จับกันจับไปไล่ได้ก็ได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค้าง จับไปไล่ขึ้นก็ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าแปดเจ็ดก็ได้นะครับแต่ว่าเซียนนาดีมักสอบที่สุดก็คือ ศูนย์ เจ็ดนะครับเลขสามตัวก็ให้พี่น้องเข้า เลขสามตัวก็ให้ สี่ศูนย์ เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาล่างนะครับเนาะ ล่างนะครับวิ่งที่ห้านะครับ เลขห้าสูตรล่างนะครับเอาเซียนนาดีเขียน วิ่ง สี่ นะครับ สี่มาแห้งนะครับแต่ว่าหาอยู่ในสูตรนี้ อยู่ในสูตรนี้บ่มี สี่ นะครับเลยตัดเอาเป็นเพราะว่าสูตรนี้แม่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยเอาเป็นเลขวิ่งที่ห้าเนาะครับเนาะล่างวิ่งที่ห้า เอาเปลี่ยนตัววิ่งนะครับเนาะ สูตรล่างวิ่งห้านะครับ ครับจับคู่ด้วยพี่น้องซี่ จับคู่นะครับ ครับสิจับคู่พี่น้องเข้าก็คือ ห้าศูนย์นะครับ ห้าเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดนะครับ หาพี่น้องเฮ้านะครับ เก็บหน้าจอพร้อมกันเด้อบัดนี้ครับ เอาแคปสูตรเลขวิ่งก่อนนะครับจังค่อย ไปเบิ่งไปชมสูตรเลขล็อกในตารางนำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจับสูตรเลขวิ่งนะครับบนวิ่งเจ็ดจับคู่ศูนย์ เจ็ดนะครับเลขสามตัว สี่ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ล่างวิ่งห้านะครับจับคู่ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันไปนำกันเด้อกับรัฐบาลไทยนะครับ ของเซียนนาดีนะครับ เอาพี่น้องเข้าแคปสูตรเลขในตารางไว้นั่นนะครับ ครับ ครับพี่น้องเข้าแคปสูตรในตารางไว้นั่นนะครับ ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะครับ เอาเซียนเซียนนาดีก็มีแนวทางรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาให้พี่น้องเฮา ครับลาวพัฒนาเขาต้อสภาเลขวิ่งรูดเด้อน้อง เอฟ ซี งวดนี้นะครับเซียนนาดี ให้หนึ่งนะครับเนาะ ให้ที่หนึ่งนะครับ ให้หนึ่งกับศูนย์นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเรียกออกหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดหรือว่าเจ็ดหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม